อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจเส้นทางใหม่
และเป็นเข็มทิศที่จะพาคุณไปชิมช็อปเที่ยวสไตล์ฮาลาลกับฮาลาลรูท
สำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนเดิมยังไม่ได้ไปไหนซึ่งมีกิจกรรมที่เราจะมาทำวันนี้สุยาเป็นคนแนะนำ
ๆกิจกรรมก็จะต่อเนื่องกับ EP ที่แล้วเลยเพราะว่ายังดีดไม่เลิกเลยวันนี้
น้องยังดีดไม่เลิก
ไปเลย
ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่มีความท้าทายเนาะสำหรับน้องสองท่านที่อยากจะมาเล่นนะคะ
ที่เนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันถูกไหมครับเดี๋ยววันนี้จะมีไกด์ข้างใน
ใช่ ค่ะ จะมีไกด์ข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ากิจกรรมที่นี่เป็นอะไร ตามกันมาเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับสู่ Phoenix Adventure นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมอยากจะแนะนำกิจกรรมใน Phoenix Adventure ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะมี zipline มี high rope course แล้วก็มีรถไฟนะครับ เป็นรถไฟเล็กย่อส่วนสมจริงนะครับ zipline zipline แบบไหนครับ zipline คือแบบนี้ครับ เป็นห้อยเข้าไปจะเป็นโหนสลิงเข้าไปครับ มี 10 ฐาน แล้วก็จะมีสะพาน Glass Skywalk แล้วก็จะมี Lego Bridge ครับ ไปลงข้างในข้างในก็จะมีร้านอาหาร มีฟาร์มแกะ มีร้านกาแฟ มีสวนดอกไม้ครับ มีทุ่งนานะครับ relax จะอยู่ถึงกี่โมงก็ได้แต่เราปิด5โมงครึ่ง
แล้วมีกิจกรรมสำหรับแบบอาจจะยังกลัวการเล่น zipline มีกิจกรรมอะไรที่มา
ถ้ากลัวเล่น zipline ก็มีนั่งรถไฟเข้าไปได้ครับนั่งรถไฟเด็กท่านละ 60 ผู้ใหญ่ท่านละ 90 ไปกลับนะครับแต่ต้องมีพิเศษทุกปีวันเด็กเราให้เด็กนั่งฟรี เรามีกิจกรรมอย่างนี้ทุกปีครับจะคอยอัปเดตในเพจของเราอยู่ครับถ้ามีกิจกรรมที่ให้ผู้เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยครับเฉพาะวันสำคัญเนาะ
อยากแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพร้อมถ้าพร้อมเดี๋ยวไปเซ็นเอกสารก่อนนะครับ เพื่อจะเล่น zipline เข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เรื่องโปรแกรมก่อน
ต้องทำประกันอะไรไหมครับ
มีประกันให้เรียบร้อยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมชุดยูนิฟอร์มเหมือนวิศวกรหนึ่งแมท
คือจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้กลัวอะไรหรอกว่าพยายามทำเป็นคอนเทนต์ไว้เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีฟุตตัดให้คุณผู้ชมดูพยายามแก้ทำเป็นกลัวไว้ก่อน
บอกเลยว่าผมผ่านการโดดหอที่สูงประมาณ 2 ตึก
โอเคดีครับผม โอเคครับผม
ไป
เท้าขึ้นไป
ด่านถัดไปก็จะเป็นการเดินบนไม้ โอเค ลักษณะมันก็จะไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชม
ไม่มีอะไรมากครับกำลังลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
คือมันเป็นแท่นไม้ เมื่อก่อนอ่ะเราเป็นลิงไง
อ๋อเราก็ยังได้อยู่ทักษะเดิมเรามี
เดี๋ยวนะ
อย่าโยกอย่าโยก
ไม่ได้โยกมันไปของมันเองแน่จริงอย่าจับสิครับมา
ไปจับเขาไปยังไงอ่ะ โดนหัว
ไป
อันนี้ที่ปากแห้งไม่ได้กลัวอะไรนะครับ อากาศมันหนาวไม่ได้กลัว คือพอดีอากาศหนาวก็เลยปากแห้งนิดนึงไปครับสู่ความว่างอันไกลโพ้น
อันนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ไหม ถ่ายด้วยกันครับผม
อ๋อได้ครับ
โอเค
เป็นยังไงพี่ถือให้เหรอ
ใช่
โอเค3 2 ไปเลย
พี่ไม่ถึงอ่ะพี่กระดึบเลยพี่กระดึบเลย พี่กระดึบ โอเคครับโอเคเสร็จแล้วชาลีฟเดี๋ยวเราไปกันต่ออีกฐานแต่ว่าไปคุยกับพี่สุก่อน
เขานำหน้ามาก่อนใช่ไหม
ใช่ถึงก่อนเราด้วย
แต่ไม่รู้ไปเล่น zipline
ทำไมเพิ่งมาถึงอ่ะมาถึงตั้งนานแล้วเราอ่ะ
คือไปเล่นเส้นไหนมาทำไมเราไม่เจอกันเลย
อ๋อเราเล่นอีกเส้นเราเล่น zipline ทางบก
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปไหนกันต่อ
ก็จะไปป้อนอาหารแกะมีคาเฟ่อยู่เดี๋ยวเราน่าจะไปจิบนู่นนี่นั่นนิดหน่อย
ไปครับ
ไปค่ะ
สารตัวด้านหลัง เนี่ยตัวนี้เขาฉลาดนะระวัง กินเนี่ยน่ารักมากเลยตัวเนี้ย
ลูกกินน่ารักอันนี้
เป็นคนที่แบบว่าพูดดีอ่ะ
กินเนื้อบ้างนะหนูกินแต่ผักอ่ะร่างกายหนูจะไม่มีโปรตีนนะ
ที่นี่คือแดงเดือดมากไม่รู้ว่าดอกอะไรพี่ท็อปดอกอะไรครับ
เอาแล้ว
นี่คือชื่อว่าดอกเอาแล้วนะครับ
น่าจะวิชา
มาหมุนกันรอบนึง
เอามา
เดี๋ยวเข้าตา
ไปหมดแล้ว
ซึ่งข้างหลังเนี่ยเป็นไร่นะครับ ดอกหงอนไก่ ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นดอกไม้กินได้นะครับที่เขาปลูก
เชื่อไหมว่ากินได้ อ่ะไปลอง
เอาไปแล้ว
แล้วก็มีน้องปังคุงมารอรับนะครับ
อุ้ยอุ้ยน้องทักทายจ้า no no no
ตอนนี้ก็เรา3คนตอนนี้หิวแล้ว
งั้นก็อยากทานอะไรกันบ้างไหมอ่ะ
ผมอยากทานสเต็กครับ
สเต็กอ่ะ
ใช่
ไม่ค่ะก็
เป็ด
ก็คือฉันอยากชาบูเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้โจทย์นี้ไปกับพี่เรของเราแล้วดูว่าพี่เรค่ะ จะหาร้านอะไรมาให้เรา
หลังจากนั้นเราจะใช้แอปพลิเคชัน Halal Route
ใช่เพื่อที่จะ
นะครับ ไปร้านนั้น
เดินทางไปยันร้านที่พี่เรแจ้งมานะคะ
โอเคไปกันครับ
ไปครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านนะครับ
มาดู เดอะบารากัสค่ะ
และก็แขกคนเดิมของเราก็คือคุณเลวัฒน์วงศ์ดุลีครับ
สลามอะลัยกุมคร
อะลัยกุมสลามคัรับโอเค
บผมยินดีต้อนรับที่ร้านบารากัสมีครบหมดทุกอย่างที่อยากกินเลยครับ
ครับ ไปเลยฮะ
ไปเลยค่ะป้า
ไปกันครับไป
ไปกันครับ
หิวมาก
let's go
Let's go
ถ้ามาเชียงใหม่จะต้องมากินอาหารร้านนี้เพราะว่าเป็นร้าน signature
มีหมดทุกอย่างที่เรา request ตอนนี้นะอาหารอ่ะอยู่ข้างหน้าเราเต็มเลยแต่ไม่รู้ว่ามีเมนูอะไรบ้าง
หิวแล้วใช่ไหม
เห็นจากหิวอ่ะอิ่มแล้วเพราะว่ามันดูแบบเยอะไปหมดเลย
หลักๆครับสำหรับสายเนื้อนะครับที่นี่ก็จะมีชาบูนะครับทางร้านก็มีน้ำให้เลือกหลากหลายนั่นเองนะครับ
ใช่
ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเมนูแนะนำของทางร้านเดี๋ยวขอเชิญพี่ด้าครับเจ้าของร้านเดอะบารากัสนะครับเข้ามาอธิบายหน่อยว่าวันนี้เนี่ยจัดเตรียมให้กับทีมงานทางร้านรุ่นของเราเนี่ยเป็นน้ำอะไรบ้างเดี๋ยวเชิญได้เลยครับ
ค่ะ เป็น ค่ะ
สลามุอะลัยกุมครับพี่ด้า
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะพี่ด้า
ครับ
เอาวันนี้ที่นำเสนอมาก็จะเป็นน้ำซุปคลาสสิก ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น signature เป็นเมนูที่เกิดจากการต้มเนื้อ ซึ่งเป็นเนื้อ 3 ชั้นนะคะใช้ระยะเวลาในการต้มกว่า
โอ้
3-4 ชั่วโมง ขณะเดียวกันเราก็จะได้น้ำของเนื้อซึ่งเป็น juice ผสมมากับพวกสมุนไพรจีนแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมีความหอมสำคัญสุดเลยก็คือทานกับเครื่องในอะไรอะไรก็อร่อย
อ๋อ
โอ
เครื่องในนี้อันนี้
้
ค่ะ
แน่เลย
ถัดมาก็จะเป็นน้ำซุปหม่าล่านะคะซับซ่าชาลิ้นเบาๆ
อันนี้นะครับ
จริงๆแล้วในร้านของเราเนี่ยจะมีน้ำซุป
น้ำเบา
7 น้ำซุป เผ็ด 3 ไม่เผ็ด 4 จริงๆ ถ้าหม้อดีไซน์เป็น 7 ช่องได้เนี่ย
ๆดีเลยครับ
อาจจะแบบว่าใหญ่
น้ำซุปโฟคิงนี่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้
ตัวนี้
อันนี้ใช่ไหมครับ
ถูกเกือบทุกหม้อของลูกค้า
ใช่
เนื่องจากไม่เผ็ดกลมกล่อมแล้วเราใช้ข้อกระดูกของวัวส่วนที่เป็นหัวเข่าอะค่ะ เอามาตุ๋นเป็นระยะเวลา
อืม
8 ชั่วโมงหลังจากนั้นต้องใช้ skimmer ตักในส่วนที่เป็นไขออก แล้วก็กรองให้มันใสค่อนข้างที่อร่อยมากรสชาติออกแนวญี่ปุ่นหน่อยๆ
อันนี้คือเป็ดย่างนะครับ
ผมจ้องไว้ตั้งแต่1 ชั่วโมงที่แล้วแล้วครับ
เป็ดนี่ถือว่าเป็นนางเอกของทางร้าน ถ้าพระเอกของทางร้านต้องยกให้เนื้อโคขุน
นอกจากพระเอกนางเอกแล้วผมเห็นสเต็กชิ้นหนามากอันนี้
ใช่ ribeye นะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมกับ mashed potato คือมันบดแล้วก็
คือน้ำลายล่ะ
ผักย่างค่ะ
แล้วก็มีสปาเกตตี้
เมนูยุโรปเข้า
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
มา
หมึกดำตัวนี้เราทำในส่วนของหมึกเองก็คือสั่งตัว base หมึกดำมานะคะ หลังจากนั้นเราจะมาปรุงรส อันนี้ต้องบอกเลยเมื่อไหร่ที่ทำปั๊บทั้งร้านนี่เหมือนนั่งอยู่ริมพัทยา ซุปเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ ทานคู่กับขนมปังกระเทียมกรอบ
อืม
ปูผัดผงกะหรี่จานใหญ่
ใช่
มาทั้งทะเลยกมาทั้ง
มาก
โอบะเกาหลีไทยอะค่ะปลานึ่งซีอิ๊วค่ะ
ทะเล
เป็นกระพง้ซีอิ๊วแล้ว
โอ
ปลากระพง
ก็จะมีต้มยำกุ้งแม่น้ำต้มเสือน้ำสัตว์ใช่ค่ะ
ต้มแซ่บ อ๋อ
ต้มแซ่บเสือน้ำสัตว์เวอร์ชันใหม่ของเราก็จะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นกระเพาะปลา
นี่อันนี้
อืมใช่อันนี้ยังไม่เคยเห็น
ค่ะหน่อไม้จีนนะคะ
ในเซตชาบูก็จะมีทั้งเนื้อแล้วก็ซีฟู้ด
ซีฟู้ดแล้วก็มีเครื่องในตุ๋นเครื่องใน
แล้วก็ประเภทตุ๋น ใช่ไหม
มีเครื่องในด้วย
แล้วก็ผัก
ครบจริง
ก่อนที่เราจะไปชิมเมนูต่างๆเนี่ยเดี๋ยวอยากให้พี่ด้าเนี่ยฝากร้าน
ผู้ที่ได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนเชียงใหม่ของเราก็สามารถแวะมาใช้บริการรับประทานอาหารของเราได้ มีครบจบที่เดียวเดอะบาราการฮาลาลค่ะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม รูปแบบของร้านก็จะเป็น casual dining แบบสบายๆ สไตล์ครอบครัวและเพื่อนฝูงแวะเวียนกันมาใช้บริการนะคะ
โอเค ขอบคุณพี่ด้ามากครับวันนี้ ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงจะ รีวิวอาหารที่บนโต๊ะให้ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เอายัง แต่ระหว่างที่เรารอชาบูเดี๋ยว
เอาเลยจ้ะ
ขออนุญาตนะครับ เสิร์ฟเป็ดนะครับ ให้ทุกคน
ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลยนะน้อง
พร้อมนะครับ 1 2 3 บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
จัดเลยใช่ไหมครับผม
จัดเลยไม่เกรงใจใครตอนนี้
ครับผม
เป็นไงคาริฟ
ตาย
เป็ดตายแล้วเป็ดตายแล้ว
หนังที่เนี่ยดีมาก มันไม่ได้แบบกรอบแบบกรึบแต่ว่ามันมีความกรอบ แล้วพอมันกินเข้ากับตัวเนื้อเป็ดที่มันนุ่มๆ กับน้ำของทางร้านที่เขาเสิร์ฟมา มันเข้าไปในเนื้อแล้วมันแบบว่ารึบเข้ากันได้อย่างดี แล้วก็ตัดด้วยกับน้ำจิ้มดำที่ทางร้านเขาเสิร์ฟคู่มากันนะครับ จานเดียวไม่พอแน่นอนครับ ผมให้เป็น number one เลยตอนนี้
นั่นนะครับ
นี่คือชื่อ
หอมหอมมากหอมมาก ได้กลิ่นเหมือนเขาเรียกว่ากลิ่นอะไรอะที่เราตำ
นี่ค่ะ
เครื่องเทศเหรอครับ
เม็ดผักชี
อ๋อใช่เม็ดผักชี
เรา อยากกินน้ำหม่าล่าขอดูความแซ่บของมันซิมันจะขนาดไหน ดูเนื้อค่ะท่านผู้ชม มีแทรกมันมีความแบบว่า อันนี้เจ้าของร้านเขากระซิบมาว่าให้เราเนี่ยแกว่งสักนิดหน่อย ให้มันพอไม่เห็นสีแดงชมพูและนี่ แล้วเราก็ทานได้เลยหม่าล่าฉันต้องจิ้มกับน้ำจิ้มงานะคะ
น้ำจิ้มมันมีอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้
มีน้ำจิ้มงา พอนสึสามรส แล้วก็สุกี้ยากิจ้ะ
เมนูที่ผม recommend เลยก็คือตัวนี้ rib eye steak ครับ นี่
rare เลยไหมคะ
medium rare
อันนี้ medium
จัดครับ
ฉ่ำเลยใช่ไหม
พูดพร้อมกันว่าฉ่ำมาก
อันนี้คือไม่ทันเหมือนกัน
ต่อวันนี้เป็นไงบ้างครับ ตั้งแต่เช้าทำกิจกรรมมาไหน recap กันหน่อยครับ
recap ก็ตั้งแต่ที่เรานะคะไป Phoenix Adventure เนาะไปโหน zipline กันรวมให้กับอาหารแกะเนาะลูกๆของเรานั่นเอง
เราก็มาปิดท้ายที่ร้านนี้ก็คือร้านบรกัตนะครับ อย่างที่บอกไปคือเมนูคุ้มมาก ต้องขอขอบคุณพี่เลที่แนะนำ
ร้าน
ร้านอาหารทั้งสอง
ที่เรา request
ใช่ทั้งสองร้านเลยนะครับ ถูกใจมากทั้งร้านไทยไทยทองอินนะครับ แล้วก็ตัวร้านบรกัตนี่ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณมากครับ
ครับผม
สุยามีอะไรจะฝากไหมครับ
ขอเป็นภาษาเหนือได้ไหมครับ
อ้าวตายแล้วภาษาเหนือ ค่ะก็สำหรับไข่นะคะที่สนใจอยากจะมาแอ่วเจียงใหม่นะคะเราได้ปาท่านผู้ชมไปมานะคะก็สามารถเอาเป็นต้นแบบมาแอ่วสำหรับ one day trip ของเจียงใหม่ก็ได้เจ้า
ใน EP หน้านะครับ Halal Route จะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมและไปสนุกที่ไหนต้องรอติดตามชมครับสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับ
ค่ะ
บ
กินต่อ
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับรายการทั้ง2ช่วงที่เราได้นำเสนอไปโดยในช่วงแรกค่ะในช่วงของดร.วินัย Exclusive วันนี้เราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าอัลกุรอานนั้นนำมาซึ่งความรู้และวิทยาการในด้านต่างๆมากมายค่ะ
ใช่แล้วครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับในส่วนของช่วงฮาลาลรูทนะครับวันนี้คุณผู้ชมก็เต็มอิ่มที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะจากท่านหญิงอุมมุอัตียะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเล่าว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สั่งให้เรานำบรรดาสตรีออกไป ในวันอีดิลฟิตรีและอีดิลอัฎฮาไม่ว่าจะเป็นสาวๆผู้ที่มีรอบเดือนหรือที่มีใบหน้างดงามก็ตาม บรรดาผู้ที่มีรอบเดือนนั้นให้พวกหล่อนแยกไปอยู่ต่างหากไม่ต้องละหมาด ให้คอยเป็นสักขีพยานต่อความดีงามและคำกล่าวพรของบรรดามุสลิม ฉันได้ถามท่านว่าพวกเราบางคนไม่มีเสื้อคลุมใส่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าพวกเธอที่เป็นพี่น้องก็จงให้ยืมเสื้อคลุมแก่หล่อนผู้นั้นรายงานโดยมุสลิม รายการวิถีรอมฎอนปีที่ 11 นะคะยังคงออกอากาศต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนรอมฎอนตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมตื่นมาทานข้าวสมุดแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะเปิดช่อง 5 รับชมสาระความรู้จากรายการของเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้นะครับรายการก็หมดเวลาลงแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ